สำเร็จง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ มีกี่คนในที่นี้ครับ ที่รู้สึกว่าบางครั้ง ฉันก็รู้สึกขี้เกียจจะทำอะไร ฉันไม่อยากจะทำอะไรเยอะๆ และนั่นแหละครับ มันไม่ใช่ข้อผิดอะไร แต่ว่าเราจะหาข้อดีให้เราประสบความสำเร็จในสไตล์คนขี้เกียจครับ ข้อแรกครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ ก็แค่หาแรงจูงใจ เช่น เพื่อนๆของคุณหรือว่าสภาพแวดล้อม หรือกิจกรรมต่างๆ คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ขี้เกียจใช่ไหม เราอาจจะเอาตัวเองเนี่ยไปเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง คอร์สออนไลน์หรือว่าชมรมกิจกรรมต่างๆ ให้เราเนี่ยได้ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ movement ตามเพื่อนๆครับ การหากิจกรรมหรือสภาพแวดล้อมจะทำให้คุณเนี่ยมีความ active ขึ้นครับ ถ้าเราปรับในเรื่องของ environment หรือสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมนะครับ เราก็จะสามารถเลียนแบบสภาพแวดล้อมนั้นได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากขยันมากขึ้น คุณก็อยู่กับเพื่อนที่ขยันแค่นั้นเอง เพื่อนที่เขาทำงานเยอะๆ ไม่ใช่ว่ากินเที่ยวเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนที่เฉื่อยชา คุณก็จะเฉื่อยชา มันแค่นั้นเองครับ ข้อสอง โอปป้าเชื่อเลยครับว่าคนขี้เกียจส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชอบใช้เวลาเยอะๆ ไม่ชอบทำอะไรยากๆ ไม่ชอบทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นหักดิบเลยครับ ทำอะไรที่มันเล็กๆไปเลย ทำเวลาสั้นๆ ทำน้อยๆไปเลยครับ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอ่านหนังสือใช่ไหมครับ อ่านวันละสองหน้าก็พอ อ่านวันละหนึ่งหน้าก็ได้ อ่านวันละหนึ่งบทก็ได้ เป็นต้น ถ้าจะวิ่งใช่ไหมครับ ก็วิ่งน้อยๆก็พอครับ เช่น ห้านาที เป็นต้น ทำอะไรเล็กๆก็พอ ให้เริ่มจากทำอะไรเล็กๆ สั้นๆ ใช้เวลาน้อยๆ ออกแรงน้อยๆ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำน้อยๆเนี่ย แต่ว่าทำซ้ำ มันจะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ารูปแบบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pattern ครับ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างรูปแบบได้ ต่อไปจะกลายเป็นนิสัยธรรมชาติแล้ว เช่น ตื่นเช้ามาต้องแปรงฟัน ก่อนนอนต้องสวดมนต์ก่อนนอนแบบนี้เป็นต้นครับ นิสัยความสำเร็จเนี่ยมันเหมือนกล้ามเนื้อครับ เราจำเป็นต้องฝึกมันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปยกเวท ยี่สิบ กิโล แต่ให้ยกเวทจาก หนึ่ง กิโลก่อนนะครับ ข้อสามครับ ก็อย่างที่บอกว่าให้ทำน้อยๆ แต่ทำบ่อยๆเอา เพราะฉะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทำหลายเรื่องครับ ทำเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม เรื่องก็พอ หรือถ้าเกิดว่าทำสามเรื่องไม่ได้ ก็ทำหนึ่งเรื่องให้จบก็พอ แล้วคุณจะมีความรู้สึกรักตัวเอง เคารพตัวเอง แล้วแน่นอนครับ หนึ่งเรื่องที่คุณทำสำเร็จก่อน หรืออาจจะเป็นสามเรื่อง มันจะทำให้คุณอยากทำอีก เพราะว่ามันเจอผลลัพธ์ที่เรียกว่าความสำเร็จ ต่อให้เป็นคนขี้เกียจแค่ไหนนะครับ ถ้าทำบางอย่างแล้วได้ผลลัพธ์ คุณก็ย่อมได้ผลลัพธ์แล้วก็ตื่นเต้นกับมันครับ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าคุณทำคลิปลง TikTok หรือลง YouTube ทุกวัน และคุณได้เงินจากค่าคลิป อันเนี้ย แล้วพอคุณได้เป็นตัวเงิน คุณก็จะอยากทำอีกครับ ตอนที่โอป้าทำ TikTok ใหม่ๆเนี่ย พอไลฟ์สดเนี่ยก็จะได้เงินค่าของขวัญครับ ทำให้โอป้าอยากจะมาไลฟ์สดทุกวันแบบนี้เป็นต้นครับ ข้อสี่ครับ นิสัยของคนขี้เกียจเนี่ยไม่ชอบเสียเวลาแล้วก็เวิ้นเว้อครับ เพราะฉะนั้นจะชอบวางแผน คุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนให้มากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องอื่นๆยังไงล่ะครับ สไตล์คนขี้เกียจเนี่ยมันมีข้อดีนะ เพราะว่าจะเป็นนักวางแผนเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักวางแผนเนี่ยจะช่วยให้คุณประหยัดเวลามาก และสิ่งสำคัญเป็นแผนที่คุณออกแบบเองด้วย ไม่ได้อึดอัดเลยใช่ไหมครับ ลองทำดูนะครับ ข้อที่ห้าครับ พยายามหากิจกรรมหรือว่าทำเรื่องที่ตัวเองชอบบ้าง ให้ตัวเองมีความสุข มีความสนุก มีความตื่นเต้น เพราะบางครั้งเนี่ยคนขี้เกียจเนี่ยยิ่งเครียดยิ่งไม่ทำครับ ถ้าสนุกยิ่งจะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรหลอกล่อครับ เช่นกิจกรรม หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยที่คอยชวนคุณไปทำเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็สนุกสุดๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความตื่นเต้นและมีความสุข ต่อให้เป็นคนขี้เกียจครับ ก็อยากทำอยู่ดี เพราะว่าสารแห่งความสุขเนี่ยร่างกายมันต้องการอยู่แล้วครับ ข้อที่หกครับ คนขี้เกียจมักจะหาวิธีทำงานที่จะสำเร็จได้เร็วขึ้น ด้วยวิธีการที่เป็นทางลัดสั้นที่สุด เพราะฉะนั้นคุณสังเกตตัวเองดีๆว่าคุณมีพฤติกรรมที่ชอบทางลัดหรือเปล่า เช่น คุณอยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์ อยากจะรวยจากออนไลน์ ถ้าใช้เวลาเองเนี่ยก็ สามถึงห้า ปีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่ามี mentor คุณก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น เช่น อาจจะ สาม ปีเหลือเป็น หนึ่ง ปี อาจจะ หนึ่ง ปีเหลือเป็น หก เดือน คนขี้เกียจเนี่ยจะชอบทำอะไรที่เป็นรูปแบบครับ เพราะฉะนั้นลองมองหาดูนะครับว่ามีหนังสือคอร์สออนไลน์หรือ mentor ใดๆ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีทางลัดได้ ก็จะช่วยให้คุณสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่เจ็ดครับ ไม่ฝืนตัวเองเวลาที่ขี้เกียจจริงๆ บางครั้งเนี่ยคนขี้เกียจเขาก็มีมุมส่วนตัวนะครับ ที่เรียกว่า comfort zone มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราทำงานหนัก เราก็ต้องพักผ่อนบ้าง ไปเที่ยวบ้าง ไปกินเที่ยวบ้างจริงไหมครับ อย่าทำให้อึดอัดจนเกินไป ยิ่งอึดอัดยิ่งขี้เกียจครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าทำงานหนักแล้วจำเป็นต้องผ่อนคลาย คุณก็ผ่อนคลายครับ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี ยิ่งรู้สึกดีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งอยากลงมือทำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพักเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกผิด อย่าไปคิดเองครับว่าการพักเยอะๆเนี่ยเป็นการรู้สึกผิด ถ้ามันพักแล้วสบายใจพักไปเลยครับ แต่ถ้าเวลาที่ต้องทำงานก็เต็มที่เหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นครับ ข้อแปดครับ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครว่าเขาขยันกว่า ฉันขยันน้อยกว่า ไม่ต้องเปรียบเทียบครับ คนทุกคนมีเอกลักษณ์ในตัวเอง ไม่ต้องไปโฟกัสใคร โฟกัสเพียงแค่ตัวเองพอ โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมี ทรัพยากรที่ดีที่สุดก็คือตัวเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสำเร็จง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ โฟกัสแค่ตัวเองครับ ภาษาอังกฤษก็คือ focus on you นั่นเอง แน่นอนครับ เมื่อคุณไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับใคร คุณไม่ได้โฟกัสใครเลยนอกจากตัวเอง คุณจะมีพลังงานที่สูงมาก เพราะฉะนั้นข้อดีของคนขี้เกียจคือ เขาไม่ชอบยุ่งกับใครอยู่แล้ว เขาแค่โฟกัสแค่ตัวเอง แล้วก็มุ่งไปที่พลังงานของตัวเอง อยู่บนเส้นทางของตัวเองก็พอ และแบบนี้แหละครับ ทำให้คุณสำเร็จง่าย เพราะว่าไม่ได้ไปพะวะพะวงกับเรื่องของคนตัดสินเรา วิพากษ์วิจารณ์เรา หรือว่าคนไม่เห็นด้วย คนสำเร็จสไตล์คนขี้เกียจเนี่ย จึงสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหม เทคนิคสำเร็จง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจ โอป้าเองก็จัดอยู่ในเวนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าขี้เกียจก็เลยวางแผนหนักมาก ในการลงมือทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นลองนำไปใช้ดูนะครับ ใครชอบเทคนิคแบบนี้นำไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้โอป้าแบ่งปัน ใครใช้ได้ผลดีอย่างไร ก็ลองมาแชร์กันบ้างนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ